ใครๆก็มีทองได้ ออมเริ่มต้นเพียง 100 บาท ไม่ต้องเดินทางไปถึงหน้าร้าน ได้ทองจริงสบายใจทั้งออมและซื้อ ทองแท้ 96.5% มาตรฐานเยาวราช ใครสนใจไปติดตามชมในคลิปได้เลยนะคะ ก่อนที่เพื่อนๆนะคะ จะไปรับชมข้อมูลในคลิปนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามรูปกระดิ่งแจ้งเตือน เวลามีคลิปใหม่ๆเข้ามาเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะคะ ใครที่กำลังมองหาแหล่งออมทองนะคะ แล้วอยากสะสมทองด้วยจำนวนเงินน้อยๆนะคะ ให้เป็นทองคำก้อนใหญ่นะคะ โดยเริ่มต้นที่ 100 บาทนะคะ ในคลิปนี้นะคะสำหรับใครมีบัญชี True Money นะคะ ต้องฟังทางนี้เลยนะคะ True Money นะคะมีบริการออมทองนะคะ ที่เปิดให้ทุกคนนะคะทยอยสะสมทองด้วยเงินจำนวนน้อยนะคะ ให้เป็นทองคำก้อนใหญ่โดยเริ่มต้นที่ 100 บาทนะคะ หรือเลือกซื้อแล้วก็จะส่งทองคำเมื่อครบจำนวนทองคำขั้นต่ำ 0.3 กรัมนะคะ ซึ่งดำเนินการโดยบริษัทเชฟโกประเทศไทยจำกัดค่ะ มาดูในส่วนของคุณสมบัติลูกค้านะคะ ที่สามารถเปิดบัญชีออมทองผ่าน True Money นะคะ จะต้องมีคุณสมบัติดังนี้นะคะ 1. ต้องถือสัญชาติไทยค่ะ 2. มีอายุมากกว่าหรือเท่ากับ 10 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปค่ะ 3. มีบัตรประชาชนที่ต้องไม่หมดอายุ 4. 1 หมายเลขบัตรประชาชนสามารถเปิดบัญชีออมทองได้ 1 บัญชีเท่านั้น 5. มีระดับการยืนยันตัวตนในแอปพลิเคชัน True Money ค่ะ ข้อดีของการออมทองหรือว่าซื้อทองผ่าน True Money นะคะ สะดวกรวดเร็วไม่ต้องเสียเวลาเดินทางไปที่หน้าร้าน ออมทองเริ่มต้นเพียง 100 บาท แล้วก็สามารถออมทองได้อย่างต่อเนื่องเลยค่ะ เลือกซื้อและจัดส่งทองคำเมื่อครบจำนวนทองขั้นต่ำเพียง 0.3 กรัม มีรูปแบบและลวดลายให้เลือกได้หลากหลายเลยทีเดียว มีการรับประกันการขนส่งทอง 100% ตรงนี้นะคะต้องเป็นไปตามเงื่อนไขการรับประกันสินค้าค่ะ มั่นใจปลอดภัย ทองคำแท้ 96.5% มาตรฐานทองเยาวราชค่ะ ในส่วนของความปลอดภัยในการออมทองเมื่อซื้อทองหรือว่าออมทองผ่าน True Money นะคะ 1 นะคะ ทุกธุรกรรมคือการซื้อทองจริงค่ะ มีการจัดเก็บทองคำอยู่บนน้ำหนักจริงทั้งหมด 2. ทองคำทั้งหมดจะถูกเก็บไว้ในห้องนิรภัยของบริษัทบริงค์ผู้นำระดับโลกด้านระบบนิรภัย และเป็นผู้เก็บรักษาทองคำที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ 3. สามารถตรวจสอบธุรกรรมผ่านบล็อกเชนได้ตลอดเวลาเพื่อช่วยให้ทุกธุรกรรมปลอดภัยและเชื่อถือได้ค่ะ การออมทองหรือว่าซื้อทองผ่าน True Money นะคะ เป็นทองคำจากร้านออสซิลิสนะคะ แล้วก็คลาสสิโก บริษัทค้าทองคำนะคะ ผู้ผลิตแล้วก็จำหน่ายทองคำมาตรฐานเยาวราช ให้ร้านทองกว่า 1,500 ร้านทั่วประเทศไทยเลยค่ะ ซึ่งเป็นบริษัทพันธมิตรร่วมธุรกิจกับบริษัทเชฟโกประเทศไทยจำกัดนี่เองค่ะ ในส่วนของการอ้างอิงจากราคาสมาคมค้าทองคำนะคะ รวมกับค่าธรรมเนียมการดำเนินงานนะคะ โดยราคาทองคำบน True Money เนี่ยจะเผยแพร่อย่างโปร่งใสเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยมีโอกาสเปรียบเทียบกับแหล่งอื่นๆ ก่อนที่จะทำธุรกรรมนี่เองค่ะ ในส่วนของเวลาในการออมทองนะคะ สามารถออมทองได้ทุกวันค่ะ ตลอด 24 ชั่วโมง หรือซื้อทองได้ทันที และก็สามารถจะส่งถึงบ้านได้ภายใน 7 วันทำการค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดและปัญหาการใช้งานนะคะ ได้ที่บริษัทเชฟโกประเทศไทยจำกัดค่ะ อีเมล support@safegold.com ค่ะ หรือ Line Official @safegoldthailand เบอร์โทรศัพท์ 0812487577 ในส่วนของเวลาทำการนะคะ ก็จะเปิดทำการวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกานะคะ ยกเว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ หรือสามารถติดต่อ True Money Call Center ได้ที่เบอร์ 1240 กด 8 หรือช่องทางแอปพลิเคชัน Chat True Money ซึ่งจะเปิดให้บริการทุกวันไม่เว้นวันหยุดตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ เพื่อนๆ คนไหนนะคะที่เคยออมทองหรือว่าซื้อทองบนแอปพลิเคชัน True Money แล้วนะคะ เพื่อนๆ สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ในส่วนของคลิปนี้นะคะ อุ้มต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe รูปกระดิ่งแจ้งเตือน เวลามีคลิปใหม่ๆเข้ามาเพื่อนๆ จะได้ไม่พลาดกันนะคะ ในส่วนคลิปนี้อุ้มต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ